สวัสดีค่ะ วันนี้กัญญามาคนเดียวนะคะ จะมาลงท่าดิบเพลงกัลยาไว้ให้ทางเพจและก็ YouTube นะคะ สองช่องทางนะคะ ติดตามได้นะคะ ทางมักม่วนชวนเต้นนะคะ ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ห้าแปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่จะสาธิตแค่ด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ เพื่อไม่เป็นการสับสนในการต่อท่ามากจนเกินไป เราจึงทำแค่สองหน้าไว้ให้นะคะ แต่ก็จะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ไปค่ะ แปดแรกค่ะ ช้าๆเลยนะคะ ใช้ขาขวานำค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ สามและสี่ค้างแขนไว้นะคะ ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ห้า หก เจ็ด และแปด ต่อเลยค่ะ ไปที่สองค่ะ ช้าๆขึ้นไปค่ะ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ต่อไปที่สามเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่สี่ไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับด้านทำเหมือนเดิมค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด ไปที่ห้านะคะ พร้อมเปลี่ยนทิศค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนทิศค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้ค่ะ ค่ะ นี่คือด้านด้านนะคะ จะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยนะคะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด ต่อเลยนะคะ หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนทิศ ห้า หก เจ็ด แปด จบค่ะ แล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ง่ายๆ สบายๆ เต้นแล้วก็สนุกค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมาย เพื่อนก็ไม่มีค่ะ <laughs> ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจมักม่วนชวนเต้นนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ ขอบพระคุณนะคะ